แฟนคลับที่รักคะ วันนี้สาวดำพารวยจะมาทำสูตรสามตัวนะคะ ให้แฟนคลับได้เห็นไปซื้อปากกาเมจิ มาแล้ว แฟนคลับก็ดูนะคะ แล้วก็ จะได้เห็นว่าเออสาวดำทำยังไง นะ เราเริ่มกันเลยเนาะ งวดนี้งวดวันที่หนึ่ง เมษายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะคะ สาวดำ ก็จะเอาตัวที่สาวดำชอบนะมาตั้งนะคะ นะคะ นะคะ เอามาตั้งเนาะ นะคะ เอาสาวดำชอบห้า นะคะ งวดนี้สาวดำชอบห้า ชอบสาม ชอบเจ็ด ชอบแปดนะคะ แล้วก็ ชอบแปด แล้วก็จะมี เอ่อ เอ๊ะวันนี้มันจะมีสองหรือเปล่า ก็จะมี คือสาวดำจะทำสูตรแบบ คือจะเอาเอาเลขที่ตัวเองชอบนะคะ มาจับ งวดนี้สาวดำคิดว่าน่าจะ น่าจะเมื่อกี้มันออกอะไรมันออกสี่สี่ น่าจะมี น่าจะมีศูนย์ นะคะ เนี่ยนะคะที่สาวดำชอบนี้สูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งนะ อ่าทีนี้สาวดำก็จะมาตั้ง อย่างนี้นะคะ อ่าห้าสาม นี่คือสาวดำจะทำแบบนี้นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ท่านก็จะเห็นชัดแล้วเนาะ นี่นะคะ อ่า อันนี้นะห้าสาม ห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็จะ เอาไว้ห้าแปด อย่างนี้เห็นชัดเนาะ ห้าแปดโอ้โหมันแต่ ปากกามันตัวอันนี้ใหญ่เหลือเกินเนาะ <laughs> เอ๊ะมันจะ ได้มันนี่มันใหญ่เกินนะเนี่ยปากกา เนี่ยจ้ะ นี่นะคะสาวดำก็จะตั้งแบบนี้นะ เอ๊ะลองเอาปากกาเล็กกว่านี้ที่มันมันจะเห็นไหม นะ แล้วก็จะมี อันนี้นี่เห็นไหมจ๊ะมี นี่เห็นไหมเห็นไหมอ่าน่าเห็นอยู่เนาะโอเคเห็นอยู่เนาะ อ่าสาวดำเอากล้องลงต่ำๆเนาะ จ้ะ กล้องลงต่ำๆนะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่คือสูตรวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง เมษายน เนาะ มีสาม ศูนย์แล้วก็จะมี สามเจ็ด สามเจ็ด สาวดำก็จะทำแบบนี้นะคะสูตรสาวดำนะ จ้ะ สูตรก็จะมีเจ็ดแปด นี่เป็นสูตรสามตัวนะคะ แฟนคลับไม่ไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรแต่จดไว้นะคะ จดไว้จะได้รู้ว่าเออเข้าไหม นะคะ ชอบก็จัดนะขัดก็ผ่าน <laughs> เจ็ดเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ด เจ็ดแปด นะคะ ก็จะมีเจ็ดศูนย์ แล้วเจ็ดศูนย์แล้วก็ แปดศูนย์เนาะ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์แล้วก็แปดศูนย์นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะสาวดำจะทำแบบนี้นะอันนี้คือเป็นงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ อ่าทีนี้สาวดำก็จะมา ตั้งแล้วนะคะ จะมีห้า มีสามมีเจ็ด มีแปดมีศูนย์นะคะ ทีนี้ก็จะมาคัดออกมานะคะ งวดนี้สาวดำชอบ หลักร้อยชอบห้านะคะเอาเราก็มาตั้งกัน ก็จะมี ห้า อย่างนี้นะคะอย่างสาวดำตั้งอย่างนี้นะคะอาจจะมีห้านะคะ ห้า แล้วทีนี้มันก็จะเป็นห้าห้า ห้าห้าสามห้าห้าเจ็ดห้าห้าแปดห้าห้าศูนย์อย่างเงี้ยจ้ะแต่สาวดำเนี่ยจะตัดทิ้งไปเลยเพราะว่า ไม่ไม่เอาเบิ้ล ไม่เอาเบิ้ลไม่เอาหามนะคะ ค่ะสาวดำ จะจะคิดว่า มันก็คงจะไม่ ไม่มาบ่อยเบิ้ลหามมันเนาะอ่าทีนี้เราก็มานั่นกันเลยครับก็เราก็จะมาเริ่มตรงที่ห้าสามเจ็ดนะคะ อ่า เสียงตูโต้โกน <laughs> ห้าสามเจ็ด เนี่ยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะสาวดำเขียนไว้นี้นะสาวดำก็จะเอาไอ้หลักร้อยอ่ะ เป็นเลขห้า ก็จะตัดอันเนี้ยที่มันห้าสามห้าเจ็ดห้าแปดห้าศูนย์เนี่ยสาวดำก็จะตัดทิ้งไป สาวดำก็จะจับห้าตัวเนี้ยมานี่เลยมาหาสามเจ็ดเลยนะคะ ก็จะเป็นห้าสามเจ็ด ห้าสามแปดอย่างเงี้ยนะคะอ่า ห้าสามเจ็ด ห้า สามแปด ห้าสามเจ็ดห้าสามแปด แล้วก็จะเป็น ห้า ห้าเจ็ด แปดนะคะ ห้าเจ็ดแปด ทีนี้ มันมันก็จะเป็น สาวดำคิดว่ามันจะเป็นศูนย์ไหมนะ อ่ะทีนี้ศูนย์เราก็มาจับเลขศูนย์ ก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ห้าสามอ่ะ เปิดศูนย์มาหลักร้อยนะศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าแปด นะคะ ก็จะอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ เนี่ย สาวดำก็จะเอา ศูนย์เนี่ยเป็นหลักร้อย ก็จะมามีศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้าแปดไล่ลงมาอย่างนี้พอมาเป็นห้า มาเป็นศูนย์ มันก็จะเราเอาหลักเอาเอาศูนย์เนี่ยมาเป็นเลขหลักร้อย มันก็จะกลายเป็นศูนย์ ห้า เนี่ยนะศูนย์ ห้าศูนย์เนี่ยถือว่าเป็นเลขเบิ้ลสาวดำก็ไม่เอาจะตัดออก พอมาตัดออกปุ๊บมันก็จะมาเป็นศูนย์ สามแปดนะคะ จะเป็นศูนย์สามแปด แล้วก็จะมาเป็นศูนย์ สามเจ็ด นี่นะคะ เลขห้าตัวนะคะ ถ้าสมมติว่ารางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งถ้ามันมีในห้าตัวเนี้ย เข้าแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเป็นสูตรเบิ้ลสาวดำจะตัดทิ้งไปนะคะเอาทีนี้เราก็มา หาตัวเด่น ตัวเด่นในจำนวนสิบชุดนะคะ ตัวเด่น อันนี้ เป็น ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด สามแปด สามเจ็ดก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์สามศูนย์ไม่เอา ศูนย์เอามันก็จะเป็น จะเหลือศูนย์เจ็ดแปดนะคะ ทีนี้ถ้าเราศูนย์มัน เรานั่นมามันได้ห้าละ เราก็จะเปลี่ยนมา เผื่อ อันมันจะเป็นศูนย์เจ็ดแปดใช่ไหม อ่ะศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดหรือศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์ เจ็ดแปดอ่ะศูนย์เจ็ดแปด ได้มาแล้วนะคะศูนย์เป็นศูนย์เจ็ดแปดนะคะ อ่าทีนี้ ทีนี้เหลือตัวเด่น ตัวเด่นเหลืออีกตัวเดียวนะคะ ก็จะเป็น อันนี้จะมาศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด ได้หมดละอ่ะทีนี้ แปด แปดห้าสามเนี่ยเออนี่แปดห้า แปดห้าสามไปแล้วแปด แปด แปดเจ็ดห้ามีแล้ว ก็จะเป็น ศูนย์ห้าแปดมีแล้ว อ่า แปด ก็จะเป็นแปดสามเจ็ดมี แปดสามเจ็ด ก็จะแปดสามเจ็ดมันคงจะเป็นสาม สามเจ็ดแปด แปด แปดมาแล้วก็จะมา แปด แปดสามศูนย์มีละ แล้วก็จะมาแปด นะ แปดเจ็ดศูนย์มีแล้ว โอเค ได้แล้วมันก็จะมาเป็นตัวเด่นที่ ตัวเด่นก็คือแปด แปดสามเจ็ด นะคะ ก็นี่ตัวนะคะมันจะเป็นแปดนี่นะคะ จะเอาจะเอาแปดเป็นหลักร้อยดูมันก็จะมาเหลือแปดสามเจ็ดตอนนี้นะคะ อ่าแปดสามเจ็ด นี่นะคะ เนี่ยแฟนคลับ นี่นะคะ สาวดำก็จะทำ อันนี้เป็นสูตร เป็นสูตร ที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่ง อันนี้คือเป็นเลข ชุด สามตัวนะคะ แฟนคลับ จดไว้เลยว่า เลข สูตรสาวดำพารวยสูตรที่หนึ่ง มีห้ามีสามมีเจ็ดมีแปด มีศูนย์ ถ้า เลขท้ายสามตัว รางวัลที่หนึ่งถ้า เลขห้าตัวเนี่ยถ้ามันมีอยู่ในเนี้ยสามตัวเนี่ยจะต้องถูกแน่นอน ยกเว้นเบิ้ลหรือว่า หามเพราะสาวดำจะตัดออกหมด คือทั้งหมดมันจะได้สิบห้าตัว แล้วสาวดำจะตัดเลขเบิ้ลออกก็คือหนึ่งสองสามสี่ อ่ะสี่ตัวจ้ะสี่ชุด เลขเบิ้ลสี่ชุด นะคะ ทั้งหมดมันมีสิบสิบสิบสี่ชุดสาวดำตัดออกทีนี้ก็จะเหลือ นี่นะคะสาวดำทำนะคะ อ่าให้ท่านเห็นแล้วนะคะว่าสาวดำทำเองทำจริงๆนะคะ ทีนี้ก็จะบอกเอานะคะเพราะว่า เอ่อห้าเจ็ดสามจดไว้นะคะ ห้าสามแปด ห้าเจ็ดแปด ศูนย์ ศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์อ่ะศูนย์เจ็ดแปดค่ะ แล้วก็แปดสามเจ็ดห้าตัวนะคะ ห้าชุดนะคะ ทีนี้จดไว้หมดเลยเพราะว่าเลขห้าตัว ถ้าสาวดำทำเป็นเลขสามตัวมันจะมีสิบตัว นะคะ เราไม่ซื้อไม่เป็นไรจดไว้ว่ามันเข้าไหม นะคะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะท่านผู้ชม นะคะ อาจจะเข้าสามตัวตรงนี้ก็ได้ หรืออาจจะเข้า โต๊ดก็ได้หรืออาจจะไม่เข้าเลยก็ได้ให้ท่านผู้ชมฟัง จดไว้ชอบตัวไหนก็ซื้อเอาตัวนั้นนะคะ แล้วก็ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ ห้าแปด ศูนย์สามแปด ศูนย์สามเจ็ดนะคะ มีตัวแถมตัวหนึ่งคือสาวดำ คิดว่า น่าจะ น่าจะมาศูนย์หกเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นตัว เป็นตัว ชอบนะคะ ไม่ได้มีอยู่ในสูตรนั้นนะคะ อันนี้คือทะเบียนรถสาวดำ งวดเมื่อกี้นี่ก็คือออกอายุสาวดำแล้ว ก็ยังเหลือ รถ สาวดำศูนย์หกเจ็ดนะคะ แฟนคลับจำได้หรือยังคะ เพราะสาวดำคิดว่า ในงวดในในงวดวันที่หนึ่ง เมษา หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามเนี่ย สาวดำ ในงวดนี้ คิดว่าจะต้องทำสูตรสามตัวให้เข้าให้ได้ นะคะ สาวดำมีความมั่นใจว่าอย่างนั้น นะคะ จดไว้นะคะจดไว้จำไว้จดให้ท่านจดไว้ไม่ซื้อไม่เป็นไรท่านจดเสร็จท่านเขียนไว้เลยว่าสูตรสาวดำสูตรที่หนึ่ง มีเลขห้าสามเจ็ดแปดศูนย์ นะคะ ทำออกมาแล้วก็จะได้ห้า เจ็ดสาม ห้า สามแปด ห้าเจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดแปด แปดสามเจ็ด ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าแปด ศูนย์สามแปดศูนย์สามเจ็ด แล้วก็ตัว แถมศูนย์หกเจ็ดนะคะ ภายในจำนวนสิบเอ็ดตัวเนี่ย ท่านชอบตัวไหนท่านก็ซื้อตัวนั้น ถ้าเรามีโชคถ้าเรามีโชคลาภ นะคะถึงเวลาที่เราจะต้องมีโชคมีลาภ ท่านซื้อตัวเดียวในเนี้ยก็จะไปถูกเอาตัวเป้งเลย ก็เหมือนสาวดำน่ะ นะคะ ซื้อหกสี่สี่หก แล้วก็ แล้วก็ซื้อตั้งแต่วันที่สิบซื้อทิ้งไว้แล้วก็เฉยเลย ทีนี้พอวัน ใกล้จะออกวันที่สิบหก ซื้อเป็นหางว่าวไม่ถูก แต่ไปถูกเอาไอ้ตัวที่ซื้อไว้ทิ้งไว้ตัวเดียวตั้งแต่วันที่สิบ <laughs> นะคะ พอไปถวายเงินหลวงพ่อหลาย ก็ยิ่ง มาหาซื้อก็ไม่ได้เลยสักบาทเลยนะคะเขาปิดหมด นะคะ ก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านโชคดีนะคะ แฟนคลับที่รักคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสาวดำก็พยายามตั้งอกตั้งใจที่จะ ทำคลิปออกมาให้แฟนคลับได้ ได้ มีโชคมีลาภกันนะคะ นี่ก็คือสูตรของสาวดำพารวยเนาะ ก็เห็นกันจะๆแล้วเนาะว่าสาวดำทำตอนแรกก็ซื้อปากกาเมจิมานะคะแต่ว่ามันเส้นใหญ่เกินนะคะก็ต้องเลยใช้ปากกาอันนี้ทำนะคะ สาวดำก็ไม่กล้าเอาไปโจ้งๆให้ท่านนั้นเนาะเดี๋ยวก็จะผิดกฎผิดเกิดอะไร YouTube อีกมันห้อยยากอีก <laughs> นะคะแต่ท่านได้ฟังเสียงสาวดำก็รู้แล้วแหละเนาะว่าเป็นสาวดำเนาะ จ้า ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ อย่าจมอย่าว่าให้นางเด้อว่าหลายตัว เออหลายตัวโพดสาวดำ เฮาก็จดไว้แต่เฮาบ่ต้องซื้อ จะได้จะได้ฮู้ว่าโอ้สาวดำเราเฮ็ดสูตรสามตัวตัวเนี่ยลองเบิ่งกันนะว่าสิว่าเด้ ลองเบิ่งกันนะว่าน่าถือของเราว่าสิว่าเด้จ้ะ นี่คือสูตรที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอให้แฟนคลับของสาวดำทุกๆท่านโชคดีนะคะ มื้ออื่น พ้อกันใหม่นะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางเลยนะจ้า สูตรสาวดำพารวยชุด สูตรที่หนึ่งจ้า นี่นะคะเนาะ ได้บอกเลยท่านผู้ชม เนาะอืม